สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรานะครับผม วันนี้สำหรับใครที่กำลังมองหาไม้ป่าแท้อีสานใต้ ดอกหอมนะครับผมแปลก ไม้ป่าแท้ใกล้สูญพันธุ์เลี้ยงง่ายทนแดดนะครับผมดอกหอม วันนี้เรามีสองเซตสามปอยนะครับผม เอื้องสามปอยชมพูนะครับผมสามปอยชมพูไม้สดสวยมากเพิ่งลงจากต้นไม้ประมาณบ่ายๆนี่เองนะครับผมผมเพิ่งไปรับมาพร้อมเขาแกะชุดใหญ่ฝูงใหญ่ นะครับผมเราจะขายเป็นสองชุดนะครับผมชุดแรกจะเป็นงานกอ สามปอยชมพูงานกอนะครับผมอันนี้กอแรกกอแรกมีทั้งหมดหนึ่ง มีอ่ะมีประมาณสิบกว่ายอดเกือบยี่สิบนู่นนะมั้งครับ คือสวยมากเห็นไหมครับสวยสดมาก อันนี้กอแรก อันนี้กอสอง มีสองกอนะครับผมชุดนี้งานกอสองกอขอพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมสองกอนี้ขอพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมเอื้องสามปอยชมพูดอกหอมมากนะครับผมงานกอสองกอนี้ผมขอนะครับผม ผมขอพันห้าร้อยบาทรวมส่งใครสนใจโทรมาแอดไลน์มาที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดได้เลยนะดอกหอมครับผม แล้วก็คือไม้สดมากแล้วก็คือไม้ฟอร์มกอนะครับผมไม้กอเอาไปเกาะต้นไม้ได้เลยนะครับผม ชุดแรก นะครับผมมาต่อชุดที่สองนะครับผมขออนุญาตวางชุดแรกไว้นี่ชุดแรกพันห้าสองกอนะครับผมเป็นงานกอแบบนี้เลยสดๆมาใหม่ๆเลยนะครับผมพันห้าร้อยบาทรวมส่งนะมาชุดที่สองครับ ชุดที่สองเรามานับพร้อมกันว่ามีกี่กิ่งนะ มีหนึ่งกอ นะครับผมงานสดมากนะครับผมดอกสวยครับผมอันนี้ฝักเก่าเขาเห็นไหมฮะดอกจะใหญ่หน่อยสวยหน่อย หนึ่งต้นหนึ่งกอนะคะอันนี้ไม่ใช่หนึ่งต้นเนี่ยค่ะ มีสี่ห้าช่อหนึ่งกอ สอง นะครับสอง สามต้นใหญ่นะฮะปกติเขาขายกันกิ่งละร้อยนะครับ สาม สี่ สี่อันนี้มีติดขอนด้วยนะฮะ ห้าหก ติดขอนไม้มาแบบนี้เลยห้าหก เจ็ด นะครับ แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่นะครับ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดเป็นกอ สิบแปดนะครับผมสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองกองนี้นะครับผมเป็นทั้งกอด้วยเป็นทั้งไม้ย่อยด้วยยี่สิบสอง ยี่สิบสองอ่าต้นนะครับผมเป็นแล้วก็เป็นกอก็มีนะครับผมในนี้ เซตนี้ผมขอพันสองร้อยบาทรวมส่งนะครับผมประมาณสองกิโลกว่าปกติถ้าขายเป็นกิโลก็กิโลละแปดร้อยแต่ส่วนมากเขาขายเป็นกิ่งเพราะมันหายากเขาขายกันกิ่งละร้อยนะครับผมอันนี้นะ เซตนี้ยกกองนี้นะครับผมอย่างที่นับมาเลยชุดที่สองนะครับผมสามปอยชมพูขอแค่พันสองร้อยบาทรวมส่งใครสนใจนะครับผมสามปอยชมพูดอกหอม เลี้ยงง่ายนะครับผมหายากนะครับผมเป็นไม้ป่าแท้อีสานใต้นะครับผมใกล้สูญพันธุ์สองสองชุดนะครับผมชุดแรก สองกอแบบนี้เป็นงานกอนะครับผมไปติดต้นไม้ได้เลยไม้สดสวยมากนะครับผมสองกอพันห้านะครับผมชุดที่สองอันนี้ โคตรคุ้มแต่งานกอมันจะหายากกว่าเนาะอันนี้ชุดที่สองอันนี้ผมให้ไปถูกๆเลยวันนี้พันสองร้อยบาทรวมส่งกองนี้เลยนะครับพันสองร้อยบาทรวมส่งนะใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมยังไงกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเราด้วยนะครับผมสามปอยชมพูนะงานสดสวยแบบนี้เลยสวยแบบเด้งๆแบบนี้เลยนะคะเอาเพิ่งเอาลงมาจากป่านะครับผมโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมยังไงกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปด้วยนะครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะและก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ